ราศีเมษนะคะ ต่อไปนะ ราศีเมษ เดือนพฤศจิกายน การงานการเงินการเรียนการสอบของราศีเมษจะเป็นยังไงบ้าง Hermit ค่ะหกเหรียญนะ แล้วก็ Hierophant โอ้โห เป็นไพ่ที่เหมาะการเรียนการศึกษามากนะ คนราศีเมษมีทั้ง Hermit เป็นไพ่พระ แล้วไพ่ Hierophant ก็เป็นไพ่พระอย่างน้อยเนี่ยผู้ใหญ่อุปถัมภ์แน่ๆนะ แต่เรื่องราวชีวิตก็ค่อนข้างจะราบเรียบเนาะเหมือนบางคนก็ชอบเก็บตัวอยู่บ้าน introvert ไม่ค่อยอยากจะไปไหนหนังสือสอบก็ได้ อ่าใครมีสอบมีอะไรในช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าดีนะคะ ราศีเมษนะ จะสอบได้เนอะก็จะอ่านแล้วก็จะมีสติมีสมาธิดี ใครอยากเรียนอะไรเพิ่มเติม ก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะ อาจจะหมดเงินไปกับการเรียนเนี่ยแหละนะ หรือทำบุญเข้าวัดอ่ะแบบนี้ก็ได้นะ โมทนาบุญด้วยนะ บางคนก็ใช้เวลานี้ในการอายุบ้านเก็บตัว บางคนก็อาจจะแบบอยากจะเรียนรู้อาจจะค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไรชอบอะไรลองศึกษาหาอะไรใหม่ๆทำอาแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการหาความรู้แล้วกันเนาะแล้วก็การอยู่กับตัวเองในการพิจารณา นั่งสมาธิหรือว่าแบบเป็นการปลีกวิเวกอะไรต่างๆของเราเพื่อทบทวนเพื่อวางแผนงาน ก็ได้งานที่เกี่ยวข้องกับไม่ต้องพูดกับคนเยอะอะคือมันเป็นงานที่อาจจะไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะไม่ต้องแบบเข้าสังคมอะไรเยอะเนาะเป็นอะไรที่อยู่กับตัวเองหรืองานที่คิดวิเคราะห์วางแผนวิจัยพัฒนาอะไรแบบเนี้ยหรืองานการสอนครูบาอาจารย์ถือว่าเด่นมากนะค่อนข้างดีแล้วก็มีเกณฑ์ใช้เงิน enjoy นะแต่ไม่ติดขัดนะคะไม่ติดขัดถ้ามีปัญหาการเงินก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองราศีเมษก็ถือว่าเป็นราศีที่ดีเหมือนกันการงานก็เรียกว่าเรื่อยๆเนาะมั่นคงโอเคดีดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไปได้เรื่อยๆเนาะมั่นคงไม่ได้ดูมีปัญหาในเรื่องของการแบบจะถูกไล่ออกนู่นนี่อันนี้ไม่ต้องกลัวนะยังมีความมั่นคงในเรื่องการงานเพราะผู้ใหญ่เอ็นดู นะคะการเงินก็มีให้ใช้เนาะแต่ใช้เยอะอะดูใช้เยอะดูแบบดู spoil ตัวเองดูปรนเปรอตัวเองค่อนข้างเยอะแต่ในเรื่องความรักเนี่ยไม่เด่นเหมือนจะไปโฟกัสแบบอยากอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวมากกว่าเออแบบรำคาญความรักหรือว่าอาจจะแบบอยู่กันเหมือนเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความรักไม่ค่อยเด่นอะแต่ไพ่มันไม่แย่เนาะแต่แค่รู้สึกว่าความรักไม่ได้โดดเด่นสำหรับคนราศีเมษถ้าใครยังโสดอยู่ก็คงจะยังไม่สนใจเนาะยังแบบยังไม่พร้อมยังแบบไม่โฟกัสหรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัวก็เลยไม่เจอใครอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้ามีคู่มีแฟนแล้วก็อาจจะเรื่อยๆเนาะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่อยู่กันแบบเพื่อนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะนี่คือราศีเมษนะจ๊ะ ราศีเมษนะคะต่อไปนะราศีเมษเดือนพฤศจิกายนการงานการเงินการเรียนการสอบของราศีเมษจะเป็นยังไงบ้าง Hermit ค่ะหกเหรียญนะแล้วก็ Hierophant โอ้โห